สวัสดีค่ะเด็กๆครูโป่งนะคะ วันนี้นะคะครูโป่งจะมาสอนวิธีการแยกตัวประกอบของพหุนามนะคะด้วยวิธีการหารสังเคราะห์นะคะก็การแยกตัวประกอบพหุนามเนี่ยก็เราจะทำได้หลายวิธีนะคะวิธีหนึ่งก็คือการแยกด้วยการหารสังเคราะห์นั่นเองนะคะมาลองดูตัวอย่างโจทย์ว่าโจทย์หน้าตาประมาณไหนเราถึงจะแยกตัวประกอบด้วยการหารสังเคราะห์ได้ตัวอย่างโจทย์นะคะก็คือแบบโจทย์นี้เลยค่ะ เป็นลักษณะที่มีตัวแปรตัวเดียวนะคะเช่นถ้าเป็น x ก็คือ x ตัวเดียวเลยแต่ว่าตัวแปรเนี่ยจะมีลักษณะยกกำลังแบบไล่กำลังจากมากไปน้อยตัวอย่างเช่นตามโจทย์นี้นะคะ x กำลัง4ตามด้วย x กำลัง3แล้วก็ x กำลัง2 x กำลัง1แล้วก็ไม่มี x ถ้าเด็กๆเห็นหน้าตาแบบโจทย์แบบนี้ค่ะให้เราแยกพหุนามเด็กๆอาจจะนึกถึงการหารสังเคราะห์ไว้ก่อนได้เลยว่าเอ๊ะข้อนี้อาจจะแยกตัวประกอบได้ด้วยการหารสังเคราะห์ นะคะมาดูวิธีการกันเลยค่ะถ้าเราจะแยกตัวประกอบพหุนามด้วยการหารสังเคราะห์เนี่ยค่ะเด็กๆให้เราทำ3ขั้นตอนง่ายๆก่อนก็คือขั้นตอนที่1ครูเขียนไว้แล้วนะคะก็คือให้เรียงลำดับพจน์ที่มีดีกรีมากไปหาน้อย ซึ่งคำว่าดีกรีมากไปหาน้อยอะค่ะลูกก็คือไอ้กำลัง4กำลัง3นี่แหละค่ะ นี่พวกเนี้ยค่ะ ให้หนูมาไล่ลำดับซึ่งเผอิญว่าโจทย์ตรงนี้ครูเรียงลำดับมาให้แล้วแล้วก็ข้ามขั้นตอนหนึ่งได้เลย ต่อไปขั้นตอนที่2เขียนสัมประสิทธิ์ แล้วก็ขั้นตอนที่3หารสังเคราะห์ได้เลย สัมประสิทธิ์คืออะไรสัมประสิทธิ์ก็คือตัวเลขที่อยู่หน้าตัวแปรนั่นเองค่ะ นะคะเดี๋ยวมาลองเขียนสัมประสิทธิ์กันดีกว่าอันนี้ค่ะ นะคะ สัมประสิทธิ์ตรงนี้แต่ครูใช้สีอื่นจะได้เห็นชัดๆนะคะ โอเค ตรงนี้ถ้าไม่มีมันคือ1จริงๆมันมีแหละค่ะแต่ว่าเราจะไม่นิยมเขียนตรงนี้ก็เป็นเลข1ตรงนี้ก็เป็นเลข1ดังนั้นสัมประสิทธิ์ของพจน์นี้นะคะก็คือเลข1นั่นเอง ต่อไปพจน์ถัดมาก็คือเลข1พจน์ถัดมาคือลบ7เอาเครื่องหมายมาด้วยนะคะเด็กๆพจน์ต่อมาก็คือลบ1แล้วก็พจน์สุดท้ายก็คือบวก6เรียบร้อยค่ะ นี่คือขั้นตอนที่2ที่ครูบอกก็คือว่าเราดึงตัวสัมประสิทธิ์มา แล้วคราวนี้เราทำการหารสังเคราะห์ค่ะ การหารสังเคราะห์เขียนประมาณนี้ นะคะ ตรงนี้ใส่0แล้วเราใส่เครื่องหมายบวกรอไว้ได้เลย แบบนี้นะคะบวกเอาไว้ เดี๋ยวเราจะใช้3บรรทัดนี่ใช้ไปแล้ว2บรรทัด ต่อไปเราหาตัวเลขเนี่ยค่ะ มาเป็นตัวหารแต่วิธีการตัวเลขที่จะมาเป็นตัวหารนะคะให้เราไปมองจากตัวสุดท้ายเลข6มีอะไรหารเลข6ลงตัวบ้างก็จะมีบวกลบ1บวกลบ2ถูกไหมคะแล้วก็บวกลบ3 แล้วก็บวกลบ6ก็จะมีเป็นไปได้อยู่ทั้งหมดก็8ตัว ดังนั้นตรงนี้ขึ้นอยู่กับประสบการณ์แล้วค่ะว่าเราใช้เลขไหนดี จริงๆถ้าเราหารแล้วมันไม่เจอก็ไม่เป็นไรค่ะ ถ้าตัวแรกครูขอเริ่มที่1ก่อนละกัน ครูเอา1มาใส่วิธีการนะคะ ตรงนี้เลยค่ะ1บวก0ได้1ใส่ไปเลย แล้วตรงนี้คูณค่ะ แล้วไปเติม คูณแล้วเติม พูดแบบนี้ได้เลย คูณแล้วเติม1คูณ1ได้1แล้วเติม แล้วเรามาบวกค่ะ1บวก1เป็น2เรียบร้อยค่ะ ต่อไปพอใส่เสร็จแล้ว คูณแล้วเติมนะคะ คูณแล้วเติม ดังนั้น1คูณ2ได้2เอามาเติม แล้วก็บวกค่ะลบ7บวก2ได้ลบ5เหมือนเดิมค่ะ คูณแล้วเติม1คูณลบ5ได้ลบ5แล้วตรงนี้บวกค่ะลบ1บวกลบ5ได้ลบ6ต่อไป คูณแล้วเติม1คูณลบ6ได้ลบ6แล้วบวกกันได้0ก็เรียบร้อยค่ะ ตรงนี้คือเศษ0เศษ0แสดงว่าเลข1หารลงตัว แต่เวลาเด็กๆไปสรุปตอบ ให้เราเอาตรงนี้มาตอบเป็นเครื่องหมายตรงข้ามค่ะ ครูขอสรุปง่ายๆเลยเนาะ มันมีหลักการอยู่แต่ครูขอสรุปง่ายๆว่า ถ้าหนูเอาเลข1มาหารแล้วได้ลงตัว แต่ไปตอบต้องตอบติดลบค่ะ แค่นี้เอง ดังนั้นเราได้ตัวประกอบแล้วตัวหนึ่งนะคะ ต่อไปเราหารต่อได้เลยค่ะ เด็กๆตรงนี้ นี่ไปต่อทำเหมือนเดิมค่ะ ครูขอลองใช้ลบ1บ้าง ดูซิว่าได้ไหม ถ้าได้คือหมายว่าเศษต้องเป็น0ตรงนี้เป็นไงคะ ใส่0แล้วก็บวกรอไว้เลยค่ะ เนี่ยเราทำต่อเนื่องได้เลย ต่อไป1บวก0ค่ะ ได้1ไปต่อค่ะ คูณแล้วเติมค่ะ คูณแล้วก็เติมลบ1คูณ1ได้ลบ1 2บวกกับลบ1ได้1ไปต่อค่ะ คูณแล้วเติมลบ1คูณ1ได้ลบ1แล้วตรงนี้ค่ะลบ5บวกลบ1ได้ลบ6โดยต่อค่ะ เอาลบ1มาคูณกับลบ6แล้วไปเติมค่ะลบ1คูณลบ6ได้บวก6ได้เศษเป็น0ค่ะ นี่เรียบร้อยค่ะ แสดงว่าเราใช้ลบ1ไปหารโอเค แต่เวลาสรุปตอบที่ครูบอกนะคะ ถ้าเราเอาติดลบไปแล้วต้องมาตรงข้ามเครื่องหมายสรุปตอบคือบวก นี่นะคะ ไปต่อได้เลยค่ะ นี่เนี่ยค่ะ ครูดูก่อนเพราะจริงๆครูคิดไว้แล้วนะคะ โอเค เลข2ครูใส่เลข2นะคะ เหมือนเดิมค่ะครูขอไม่ใส่เครื่องหมายบวกนะคะเพราะเดี๋ยวตอนนี้หน้าจอมันเริ่มเละละ ดังนั้น1บวก0ได้1ต่อไป2คูณ1ค่ะ2คูณ1แล้วเติมนะคะ2คูณ1เป็น2นะคะ2บวกกับ1เป็น3ค่ะไปต่อเลย คูณแล้วไปเติมค่ะ2คูณ3เป็น6ได้6ต่อไปลบ6บวก6ได้0โอเคแสดงว่าเป็นไงคะลูก2หารได้ลงตัวแต่เวลาสรุปตอบยังไงเอ่ยตรงข้ามเครื่องหมายนะคะเราเอา2ที่เป็นบวกมาหารดังนั้นเวลาไปสรุปตอบก็คือกลายเป็นลบนั่นเอง เป็นลบ2เรียบร้อยค่ะแต่ที่เก๋กว่านั้นก็คือตรงนี้ค่ะครูขอใช้สีเขียวละกัน นะคะที่เก๋กว่านั้นก็คือตรงข้างล่างค่ะ2ตัวข้างล่างจริงๆก็มีความหมายเลข1กับเลข3หมายความว่าไงเลข1อยู่หน้าตัวแปร x แล้วก็3ก็คือเป็นเลขบวก3ดังนั้นมันก็คือเป็นตัวประกอบอีกตัวหนึ่งนั่นเองค่ะก็คือ x บวก3เรียบร้อยค่ะดังนั้นคำตอบของข้อนี้นะคะครูขอสรุปตรงไหนดีนะ ข้างบนค่ะ ข้อนี้นะคะการหารสังเคราะห์หนูก็จะได้แยกตัวประกอบก็คือได้ก้อนนี้ ก้อนนี้ ก้อนนี้แล้วก็ก้อนนี้ค่ะเนี่ยดังนั้นแยกตัวประกอบมาแล้วได้ออกมา4ก้อนก็คือ x ลบ1 x บวก1นะคะ แล้วก็ x ลบ2และอันสุดท้ายคือ x บวก3โอเค ถ้าเด็กๆฟังไม่ทันครูขออธิบายบรรทัดสุดท้ายนิดนึงจริงๆบรรทัดสุดท้ายเนี่ยมันคือผลหารซึ่งเผอิญว่าผลหารมันก็สามารถบอกได้ว่าเป็นตัวประกอบเช่นเดียวกันแต่ไม่ตรงข้ามเครื่องหมายนะคะ ตัวแรกเลข1ตัวแรกตัวนี้ค่ะจะเป็นตัวเลขที่อยู่ หน้าตัวแปร x กำลัง1ต่อไปเลขตัวหลังก็คือเลข3ตัวนี้ค่ะ เราเอาเครื่องหมายตรงๆมาได้เลยถ้ามันมีลบหนูก็ตอบลบ3ถ้ามันเป็นบวกอย่างเงี้ยค่ะคือไม่มีเครื่องหมายแสดงว่ามันเป็นบวกก็เลยตรงนี้ก็ได้เป็น x บวก3นะคะยกเว้นแค่ไอตัวหารข้างบนนะคะ ไอตัวที่เป็น1ลบ1กับ2ที่เราได้มาตัวที่อยู่ข้างหน้าแบบนี้เวลาไปสรุปต่อต้องตรงข้ามเครื่องหมายแค่นั้นเอง นะคะ โอเคค่ะลองดูนะคะครูว่ามันก็ไม่ได้ยากเท่าไหร่ก็เด็กๆลองทำความเข้าใจอีกทีหนึ่งนะคะแล้วติดตามคลิป Krupong อีกนะคะบ๊ายบายค่ะ